ข้อมูลเหล่านี้เป็นสถิติประเภทใด ทุกวันเราเห็นตัวเลขเหล่านี้อยู่รอบตัวเรา แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าพวกมันคืออะไร เช่นตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวัน คุณคิดว่าข้อมูลนี้เป็นสถิติประเภทใด นี่คือข้อมูลสถิติที่รวบรวมจากโรงพยาบาลทั่วประเทศ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์และวางแผนมาตรการป้องกันโรค ประเทศที่ใช้ข้อมูลเหล่านี้สามารถคาดการณ์การระบาดและเตรียมรับมือได้ดีขึ้น แต่ถ้าไม่มีสถิติเหล่านี้เราจะจัดการกับโรคระบาดได้อย่างไร ไม่ใช่แค่เรื่องโรคระบาดนะ ตัวเลขที่คุณเห็นอยู่ทุกวัน เช่นคะแนนเฉลี่ยของนักเรียน ก็เป็นส่วนหนึ่งของสถิติ ถ้าไม่มีสถิติเราจะรู้ได้อย่างไรว่าวิชาไหนควรปรับปรุงหรือโรงเรียนสามารถใช้ข้อมูลนี้ในการพัฒนาหลักสูตรได้อย่างไร เมื่อใกล้เลือกตั้งหรือมีการตัดสินใจเรื่องสำคัญรัฐบาลหรือองค์กรต่างๆ มักทำแบบสำรวจความคิดเห็นประชาชน ผลสำรวจเหล่านี้ช่วยสะท้อนความคิดเห็นของคนในสังคมและเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับการตัดสินใจเชิงนโยบาย คุณสามารถแยกแยะได้หรือไม่ว่าข้อมูลแต่ละแบบเป็นสถิติประเภทใด สถิติอยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการแพร่ระบาดคะแนนเฉลี่ยหรือผลสำรวจความคิดเห็น แล้วคุณล่ะ คุณสามารถจำแนกประเภทของข้อมูลเหล่านี้ได้หรือยัง